สวัสดีครับผม สวัสดีครับทีมงานบ่าวไทบ้านทีมงานซอยตัวเองแล้วครับผม กับบรรยากาศฝนตกนะครับเบื้องนี้ ฟังเสียงฝนไปน้ำกัน กับเมนูแซ่บๆกับเวลาที่ค่ำแลงมากเขาก็ต้องจวดนิดนึงครับผม จวดแก้เมื่อยแก้หนาว แก้ฮ้อนๆ <laughs> นี่ผมก็ได้กุ้งมาครับผม กุ้งมาผมสิเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลาครับผมกุ้งกำกำล่ะ อันนี้แต่หัวจะให้บ่าวอาไปต้มครับผมต้มซุปต้มนี่แหละเอามาเฮ็ดน้ำจิ้มก็ได้ นะครับกับมื้อนี้อยู่กันสามคนครับผม กินไปเรื่อยๆนี่แหละกับเซฟออฟครับผมเอ้ยน่ารักจังเลยผู้ใดนี่
ครับนี่ครับน่ารักคือกัน
น่ารักจังเลยคือกันครับผม <laughs> อ่ะไปเลยน้ำน้ำร้อนก็ เอาหัวไปต้มเลย ลวกพอสำนึงเหรอวะ เดี๋ยวผมนี่ เฮ็ดแช่น้ำปลาแซ่บๆสู่กินครับผม กุ้ง กำกำกุ้งจากฟาร์มกาฬสินธุ์เขาเลยครับผมกุ้งแม่น้ำเขื่อนลำปาวครับผมเขื่อนลำปาว กับบรรยากาศฝนตกครับตายเอาตกแล้ว โอ้ อันนี้ กุ้งกุ้งเป็นโลนะครับแต่ว่าแกะได้ซ้ำนี่ <laughs> แต่ว่าในหม้อเลยเต็มมะยะครับผมคุณน้ำเบาเอา เต็มหม้อเลยนะพวกกันกล้ามกับหัวครับผม อืมเอาเอาไปลวกอีกเลยไป มึงนะครับหัวเลยเต็มหม้อไอ้ยะเนาะ แต่เนื้อดิได้หน่อยครับผม อืมในการในการครับผมเออเดี๋ยวพอดี เซฟออฟกำลังตำน้ำจิ้มอยู่ครับน้ำจิ้มราดก็ยังหอยเชอรี่ล่ะหรือว่า เป็นสูตรเฉพาะครับผม บอกไม่ได้ เซฟออฟได้ สูตรแจ่วพิเศษครับผม
ชิมหน่อยไปชิมหน่อย
ราดเลยเพื่อนราดเลย เซฟออฟ นี่ครับผม เบ้ยวันอยู่ใน อยู่ในห้องห้อง <laughs> ในห้องพักปาดเป็นแต่แซ่บครับผมกับผักกุเลือดอันนี้ หัวงัวโอ้ยโมแมนหัวกุ้ง เขาก็มาจิ้มอยู่นี่ก็ได้ครับผม
กุ้งก็มีเขากันเด้อ หัวอีดีเนี่ยนี่นี่เขา
อืม นี่ครับ กุ้งราด น้ำจิ้มเทปแบบ สูตรพิเศษครับผมสูตร สูตรเซฟออฟครับผมมือนี้ คักๆ กับบรรยากาศฝนตกแต่ว่าฝนเศร้าเศร้าตกแล้ว กาฬสินธุ์ตกซ้ำนี่ละ ก็เดี๋ยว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 
เลิกมาคุยกันเข้ากันบ่
เท่านั้น
เห็นบ่
อืม
อืม
เอ้ย
อืม
อืม
เด็ก
อืมได้ท่านเอา เสร็จแล้วครับผม ได้ละซ่อนมักเออแล้วแต่คุยเลยครับผม
มือหลัง
กินละ
อืม
โอ้หัวกระเทียมใส่น้ำจักหน่อย
อืม
อืม จังซี่ครับบัดนี้
โอ้นี่
ยอด
สูตรน้ำจิ้มราดแบบสูตรเซฟออฟนะครับผมมือนี่ นี่ อันพวกหัวนี่ได้สองจานครับแต่ตูนก็ได้หน่อยแต่ <laughs> คือว่าอืม โอ้ยคือมาหน่อยแต่บ่แม่นครับผม นี่ฮะได้สมีอีหลิส่วนตูน เฮ้ย
จวดไปจวดไปจวด
จวด ฮึบอืม
สองหัว
สองหัว ตอนนี้ ในส่วนอัน ไอ้น้ำจิ้มครับผม
อืม
อืมกรึบๆเลย
อืม
คักครับผม
หัวมันเหรอวะ
มัน
หัวแหงมันว่าซั่น หัวหัวแหงมันโอ้
อืม
เอาเพื่อน คุยต่อเนื่องเลย ฮึบแล้ว
อืม
เหนียวนุ่มบ่
อร่อยอร่อย เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
ว่ามักอีหลีเพราะว่าเฮาเฮามีสูตรขิงครับผม สูตรน้ำจิ้มสูตรขิง
หัวอยู่ เดี๋ยวหัวอยู่
เดี๋ยวเด้อบัดทีนี้
เอาวัน
ตั้งกล้องกินกับหมู่กันเด้อ
แล้ว ขอยกเลย
นี่ครับเดี๋ยวให้เซฟออฟเพิ่นเพิ่นสิห่อให้เบิ่งครับผม อยากให้เห็นบรรยากาศใกล้ๆครับผม
อย่าห่ออย่าห่อ อันอิ่มอยู่อย่าเพิ่งห่อ
เทียมใส่น้ำครับ
ครับ มันอิ่มก่อนยังห่อ
พอตอนน้อยๆนึงดอก
อืม อืม
อืม
จะบอกอยู่ คัก
วางรู้ก่อน
นี่ครับพากันห่อ หลายๆกันเลย กุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าแช่แบบสูตรแบบ แบบสูตรผมเองครับผมสูตรเซฟออฟหรือสูตรบ่าวไทบ้านนะครับผม อืม
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดใดสูตรขั้นตอนบอกเพิ่นแหน่
โอ้ย พวก กระเทียมพวก ขิงครับผม
ห่อทำไมกัน ต้องมีผัก
ต้องมีขิง
ต้องมีผักก่อน
บ่มีขิงขิงใส่นะ
ผักห่อ
บอกเลย
ห่อบาท
แต่แต่แต่
ห่อบาทสอง
กินเลยกินเลยตามสบาย ครับส่วนหัวครับ ได้สองจานได้ว่า
อืมสงสารเลย
อืม นี่ครับเขาจิ้มก็ได้ คุยตัวเลย มาสุดยอด อืม ได้การเว้ย
อืม
คักนี่ สดกับ มันจะเป็นน้ำจิ้มแบบสูตรขิงสูตรสูตรอะไรนะครับผม คักคักคักจักจะบอกว่าจังได แซ่บแซ่บแซ่บ นะครับ สุดยอดบ่ครับผม เสียน้ำปลาคัก ส่วนหัวมันได้สอง
กุ้งกุ้งมากินกุ้ง
สองจานเนาะเอาแม่แม่
มากินกุ้งก่อน
มาเด้อมาเด้อ
มากินก่อนมากินก่อน
โอ้บ่าวไป
ย้อนสอนอีก
ไปหา ผักมาให้แล้วครับผม ขอ คำแสบๆกันเด้อคำโอะๆกัน เดี๋ยวบอกอยู่
คำโบโบกันเจ้
อืม อืม
บ่ได้ไปไหม
อืม
โอ้ก็ไปเอาน้ำแข็งไหม น้ำแข็ง
อืม คักครับผม ครับครับ
เจ้าอยู่มุนใส่เดียว
คำโบโบเลย
อืม
เออเราว่าเราเราเรา
เดี๋ยวไปเลย
อืม คือเก่าครับ
ครับผมอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับผมครับครับ อืม กุ้งกำกำแช่น้ำปลาครับผม ส่วนหมูเขาก็ไปต้มลวก มาคุยกับเมียงรายการเก่าครับผมสวัสดีครับ